นี่ครับ เอิร์ธวิศวะครับ
สวัสดีค่ะ ไอผ้าเพลินค่ะ
วันนี้ก็ถึงช่วงครัวสุดพิศวง EP ที่สองนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำอะไร แล้วเราไปถามเชฟเลยครับ วันนี้เชฟที่จะมาทำอาหารให้เรานั่นคือเชฟ
เชฟ
บี
อีกระบุญ
เอามาอ่าวันนี้จะมาทำอะไรครับเชฟบี
ทำข้าวผัดไส้กรอก
โอเค
แล้วก็มีลูกชิ้นด้วย
งั้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันเลย อ่าวันนี้วัตถุดิบเราก็คือลูกชิ้นไส้กรอกไข่ไก่แล้วก็แตงกวาอ่า
และต้องมีมีดที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ข้าว มีข้าวเออตอนนี้ก็หั่นลูกชิ้นกับไส้กรอกอยู่นี่หน้าที่ไอซ์กับขิม
อ๋อ
เอาเอาข้างกระทะก็ได้แล้ว
เอาเอาน้ำเออเออโอเคโอเค
กวาดเลยเลยได้แตงกวาแล้วได้แตงกวาแล้ว
ไงใครจะถือน้ำตาลให้ไหม
มาพี่จัดการเลย
น้ำถือไหม
ตอนนี้เรากำลังใส่
ปน้ำปลาน้ำปลา เข็มหยิบน้ำปลาเฮ้ยเยอะ
นี่แหละ
ไอ้บีมันชอบหวาน
ฉันไม่ชอบหวาน
ก็ว่าไม่อ้วน
ไม่อ้วนเนี่ยตัวตัวผอมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหกชอบมากเดี๋ยวบางที
เอ้ยแบบนี้แหละชอบ
เออ
ก็ชอบแบบเนี้ย อืม
จะทำไข่
ใคร ใครเจียวไข่
ตอนนี้ใส่อะไรผงชูรส
ลงชูรสนะคะ
รสดี
อ่ะมานี่
โอ้ย ของโปรดเลยรสดี
รสดีแล้วก็ใส่หมูใส่ไส้กรอก
เสร็จแล้วผัดพอนี่
ลืมเลยลืมใส่ โอ้ยใส่นี้ก่อน ของที่ไหนชัด
ตักใส่
มานี่เชฟบี
จานแล้วก็ไปเท
ยังไม่ต้องเทอันนี้เอาไปกินแกมกันข้าว
อ่ะข้าว
เอาไปละ
น่ารับประทานมากเลยครับ
เฮ้ยลูกชิ้นมันเป็นสไปเดอร์ไงสไปเดอร์แมนได้ไงวะ
เท
เออก่ออยู่ข้างบนอ่ะ
แม็กกี้หน่อย
ไม่ไม่เกี่ยว
ใส่ไว้ข้ามสีดำนี่เสร็จแล้วนี่ตกแต่ง น่ารัก น่าทาน อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูรับประทานกันเลย
นี่ฉันแต่งเองนะเนี่ย
แล้วแล้วก็เสร็จจนได้
อย่างเรา
อืมยอดเลยยากเราทำเองยังอร่อยเลย แล้ววันนี้ก็มีแค่นี้ครับอร่อยครับ